สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะปามก็อยากจะมาคุยเรื่องใช้เงินยังไงนะคะ ให้เหลือนะคะในแบบฉบับของปามเองนะคะ ที่ปามใช้แล้วก็ค้นพบกับตัวเองนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ เวลาที่เราจะไป ช้อปปิ้งหรือซื้อของใช้ภายในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ บางทีอ่ะเราก็จะไปเดินห้างใช่ไหมหรือไม่ก็ช็อปออนไลน์ใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมติไปเดินห้างนะคะ เพื่อนๆก็จะเจอโปรโมชั่นแบบซื้อสองแถมหนึ่งอะไรแบบนี้ใช่ไหม บางทีอะค่ะ ต้องคำนวณดูดีๆนะคะ บางทีป้ายเหลืองอะหลอกตาเรานะ พอคำนวณดูดีๆอ่าอย่างเช่นซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มเงี้ยค่ะ ซื้อสองแถมหนึ่งใช่ไหมพอเราเอา อ่าปริมาตรทั้งหมดนะคะ ทั้งสามอันอะมารวมกันอะ แล้วมาอ่าหารด้วยราคาไม่ใช่เดี๋ยวเอาราคาหารด้วยปริมาตรเนี่ย เราก็จะคำนวณต่อลิตรได้ใช่ไหม ทีเนี้ยพอคำนวณอะอ้าวทำไมมันแพงกว่าล่ะ ก็นั่นแหละค่ะ สรุปแล้วก็คือไอ้ที่เป็นโปรโมชั่นอะแพงกว่าราคาปกติอีกนะ ก็อย่าลืมกดเครื่องคิดเลขกันดีๆนะคะ บางทีอาจจะโดนป้ายเหลืองหลอกตาก็ได้นะ แล้วเวลาเราซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะคะ เสื้อผ้าในเอ่อไม่ใช่เอ่อสินค้าในกลุ่มพวกแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราไม่ควรซื้อตามแฟชั่นนะ หมายถึงว่าเอ่อไม่ได้แบบ คือซื้ออะไรที่มันแบบใส่ในอ่ะอย่างเช่นเสื้อผ้าก็คือซื้อได้แบบใส่ได้ในหลายโอกาสนะคะ ใส่ได้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอย่างกระเป๋าก็คือเอาแบบธรรมดาเอาแบบที่มันใช้ได้ในหลายๆงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยเราอะลด cost ในส่วนของการแบบไปซื้อสินค้าแฟชั่นพวกนี้นะคะ อย่างปาเองอะ เวลาที่ซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเอาจริงๆนะหนึ่งปีอะปามจะซื้อเสื้อผ้าไม่เกินสิบครั้งนะคะจริงๆสิบครั้งนี่คือเยอะมากแล้วนะ คือโดยปกติอะปามจะซื้อประมาณแบบ จริงๆก็คือหกห้าห้าตัวต่อปีก็ได้นะ แต่คือปามจะอาจจะซื้อแบบ อ่าเสื้อผ้าที่แบบ ใส่ได้ในหลายโอกาส เนื้อผ้าดีอาจจะซื้อแพงนิดนึง อะไรประมาณเนี้ยค่ะ คือรู้สึกว่าเอาแบบที่แบบใส่ได้บ่อยแล้วแบบไม่ยืดไม่ย้วยอะไรแบบเนี้ย เพราะจริงๆอ่ะเป็นคนขี้เกียจขี้เกียจเลือกเสื้อผ้านะแล้วเป็นคนแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ แบบตัดสินใจยากจะซื้ออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า เหมือนซื้อมาแล้วก็อยากให้คุ้มค่าที่สุดอะค่ะ อ่ะคือปามามีจุดเนี้ยทำให้แบบ เราไม่ได้เป็นคนช้อปปิ้งเก่ง นะคะ ก็คือแบบขี้เกียจซื้อบ่อยก็เลยแบบจะซื้อน้อยมากต่อปีนี้คือเป็นผู้หญิงที่แบบเหมือนจะแต่งตัวเก่งนะ แต่คือใส่ซ้ำแล้วซ้ำอีกก็คือ ข้อดีก็คือแบบ เออแต่ว่าถ้าคนที่จะทำแบบนี้ได้อะต้องเป็นคนที่อาจจะไม่ได้แคร์สายตาใครนะ ใส่ซ้ำได้อะไรแบบนี้ค่ะ อย่างปามอะปามก็ไม่คือไม่ได้ไม่ได้ worry ว่าใครจะมองเรายังไงนะ แต่ถ้าเราเราเขาเรามีเป้าหมายของเราอยู่แล้วว่าเราจะทำอะไรเงี้ย เราก็มีมันนี่ของเราแหละ แต่ว่า คือเราก็มีเป้าหมายที่จะใช้เงินไปในทางอื่นอะเราไม่ได้จะ เอาเป้าหมายอ่าไม่ใช่ดิเอาเงินของเราอะไปโฟกัสกับเรื่องสินค้าแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นจุดนี้ที่ ที่แบบว่า ทำให้เราเก็บเงินได้นะคะ อันนี้คือปั๊มเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคือหลักๆเสื้อผ้าใส่เหมือนเดิมแต่ว่า ก็เปลี่ยนลุคการแต่งหน้าก็ได้แต่ว่าเครื่องสำอางก็ไม่เยอะ นะคะเหมือนกันนะเป็นคนที่จะซื้อของอะไรก็คือสามารถใช้ได้หลายโอกาสนะคะ ไม่ค่อยฟลิกมากนะคะในเรื่องของสินค้าแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยหมดอะไรอยากได้แบบ กล้องตัวใหม่ แต่เราก็ต้องหาข้อมูลเยอะๆเนาะหาข้อมูลเยอะๆหาหลายๆแหล่งเปรียบเทียบราคาแล้วบางทีอ่ะเราพยายามยื้อเวลาเพื่อที่จะแบบยังไม่ซื้อเฮ้ยเดี๋ยวค่อยซื้อนะเดี๋ยวค่อยซื้อ แบบดูบ่อยๆดูจนแบบ บางทีก็คือดูจนไม่ซื้อแล้วอะ <laughs> อะไรแบบเนี้ยก็คือ เหมือนดูไปดูมาใส่ตะกร้าไปหลายๆร้านแล้ว สรุปเออเฮ้ยจริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้นี่ไม่จำเป็นต้องเสียเงินก็ได้โอเคพอเราใช้วิธีการยื้อเวลาค่ะสุดท้ายเราก็ไม่อยากได้มันแหละ บางทีเราจะตกตะกอนได้ว่าเออมันไม่จำเป็นอะไรแบบเนี้ย ก็ลองใช้เทคนิคของการยื้อเวลาดูนะคะลองยื้อเวลาของของที่อยากจะได้แบบไม่ใจร้อนที่จะแบบ ได้มันมา ไม่ใจร้อนที่แบบฉันจะไปซื้อเลยอะไรแบบแบบเนี้ย ก็คือแบบ ประมาณนั้นนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะที่อยากจะบอกเลยก็คือว่า ลดการเดินห้างค่ะหรือการเข้าแอปช้อปปิ้งนะคะถ้าสมมติว่าจะไปเดินห้างก็คือไปแค่เท่าที่จำเป็นเท่านั้นค่ะมันจะช่วยลดความต้องการของคุณได้นะคะเพราะบางทีไปเดินห้างอ่ะมันจะมีโปรโมชั่นนู่นนี่อ่ะทำให้เราแบบว่า สนใจ ซื้อไหมหรือแบบมีแผนจะซื้ออยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ถ้าสมมติว่า เอ้ยเจอโปรโมชั่นดีๆจริงๆคำนวณดูแลให้มันถูกมากๆอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เราก็ควรกว่าไว้นะคะก็แล้วแต่ความการพิจารณาของแต่ละคนนะคือเอ่อปารู้สึกว่าหลังๆอะ เมื่อก่อนอะปามเดินห้างบ่อยมาก ยิ่งแบบตอนแบบมีลูกแรกๆอะไรเงี้ยคือจะช้อปปิ้งของลูกบ่อยมากแต่พอรู้สึกว่าเอ้ยเราลองลดการไปห้างดู แล้วก็อีกที่ที่สำคัญนะคะคือการเข้าแอปช้อปปิ้งค่ะ คือจะเข้าเมื่อจำเป็นเท่านั้นนะคะถ้าเข้าถ้าสมมติเราเข้าบ่อยๆอ่ะเราก็จะเจออะไรที่แบบเฮ้ยอันนั้นก็น่าซื้ออันนั้นก็มีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ย พยายามลดการเข้าแอปช้อปปิ้งเหมือนการเดินห้างเลยค่ะเพราะการเข้าแอปช้อปปิ้งก็เหมือนการเดินห้างเนาะเพราะเราจะเห็นแบบว่าโปรโมชั่นแล้วก็มีของมีเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามแบบ ลดการเข้าไปนะคะแล้วคุณจะเก็บเงินในกระเป๋าได้เยอะเลยค่ะ ก็อันนี้เป็นการแบบแชร์ trick ของตัวเองนะคะที่ใช้อยู่คือคือส่วนตัวปามเองอะปามไม่ได้รู้สึกว่าการทำแบบนี้เป็นการกดดันตัวเองเลยนะเพราะว่า คือเป้าหมายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอะแล้วนิสัยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอะมันมันขึ้นอยู่กับนิสัยของแต่ละคนด้วยแต่ว่าถ้าใครอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเอง เพื่อที่จะให้ตัวเองมีเงินเหลือใช้เอาไปลงทุนได้มากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ดูนะคะ อันนี้เป็นแชร์เฉยๆนะ ไม่ได้แบบว่าไปพาดพิงบุคคลไหนนะคะ แต่ละคนมีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกันค่ะ ก็ลองไปใช้กันดูนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าค่ะ